ฮัลโหลทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคน เอ๊ะ หรือพาเราคนเดียว พาเรากับเพื่อนละกัน ไปเปิดประสบการณ์เที่ยวสีลมซอยสองครั้งแรกจ้า ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่กันที่ อ่า บริเวณ บี ที เอส ศาลาแดง หรือบริเวณ เอ็ม อาร์ ที สีลมเนาะ ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนเราอยู่ ซึ่งอีนายนัดสองทุ่ม ตอนนี้สามทุ่ม กระเทยค่ะ เวลากระเทยนะคะ สองทุ่มกระเทย แล้วนั่ง เอ็ม อาร์ ที รถก็ไม่ได้ติดอะไรเลย งงมาก กระเทยมาสาย ตอนนี้ก็คือต้องมานั่งรอข้างทางนะคะ คือเมื่อกี้เรามาถึงก่อนสักพักนึง แล้วก็ไปหาแวะซื้อไอติมกินเนาะ แล้วก็แบบมาหาที่นั่งรอ นะทุกคนดูดีสภาพ อันนี้ก็เป็นแบบลุคเบาๆ เบาปะ เอ้า กูเพิ่งนินทามึงอยู่เมื่อตะกี้เลย ตายยากมาก รู้ไหมคอนเทนต์วันนี้คืออะไร
กูแต่งตัวเบาไป
เบา กูก็เบาใช่ไหมกูบอกให้กูเบากูก็เบา คือนี่นะคะโฉมหน้าพูดนะสองทุ่มกระเทย มึงถึงกี่โมงมึงเปิดให้ดูเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ เอากูไม่อะไรมึงต้องให้มึงต้องให้อภัยกูกูฟังเพลงทวายอยู่
อ่ะโอเคฟังเธอไว้ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์สีลมซอยสองครั้งแรกของเราสองคน อันเนี้ย
<laughs> กูไม่เคยเข้าเลย
ใช่ไม่เคยเหมือนกัน ก็เลยทำคอนเทนต์เลย
เริ่มเลย
ใช่จริงๆแล้วก่อนว่า อาทิตย์ที่แล้วประมาณวันเสาร์ที่แล้วอะเราตั้งใจจะมาสีลมกันกับเพื่อนอีกประมาณสองคน แต่คราวนี้เสาร์ที่แล้วทุกคนมันเป็นวันเลือกตั้งของผู้ว่ากทมแล้วเราอะกระเทยอะเนาะความที่ไม่เคยเข้าร้านเหล้าแบบไม่ได้เจนสนาม
เออ ดูนะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะมึงดูนะคลิปตัดลงวันไหน
เออ รู้เลยว่ากูดองคลิปเหรอโอ้ยมึงด่ากูแรงมากนั่นแหละเราไม่รู้ว่าร้านเหล้าอะไรเงี้ยเขาปิดเนาะในกทมเราก็เลยไม่ได้เข้ากันแล้วก็เริ่มมาอีกสัปดาห์หนึ่งวันนี้
มึงรอดูเลย เราต้องกด เราต้องกดตังค์ปะ
นั่นสิเขาจ่ายเป็นเงินสดหรือเป็นสแกนวะ
ถ้าสแกนได้ก็ก็โอหรอ
เออ
โอเค
เบาไหมไหนดูหน้าขอดูหน้าหน่อย
เออจะดูได้เหรอ
โอ้ยเป็นคราบแมสดูดิอ้ายไปค่ะ
ไม่มีแสงในมุมกูเนี่ย
เปิดประสบการณ์สีลมซอยสองครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกจริงๆนะทุกคนอันนี้คือแบบตื่นเต้นมากใช่แบบ
เออ อันนี้ไม่ได้ตอแหลนะ ครั้งแรกเราทำไม่ถูกด้วยนะ
คือ คือเห็นหน้าพวกเราดูเหมือนจะกินเหล้าเก่งนะจริงๆคือแต่ละคนคือแบบไม่ได้ค่อยเข้าร้านเหล้ากันเลย
ใส่มาก
ใส่มากใส่เหมือนเหล้าขาวเลย
น้ำกรด
เออแรงทั้งคู่ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในสีลมกันอยู่ฝั่งโน้นนะคะทุกคน
อะไร
นี่สีลมซอยสอง
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
พร้อมไหม
ไม่เข้าอ่ะ
พร้อมจะเป็นดาวจรัสแสงความสองคืนนี้หรือยัง
สัตว์ เรียกว่าดาวดับ
มึงเราเต้นอยู่ข้างนอกได้ปะไม่กล้าเข้า ไม่รู้จะเข้าไปเจอกับอะไรบ้าง แล้วก็เธอก็ไม่เคยเข้าไม่รู้ต้องทำยังไง
เขาแต่งเขาแต่งตัวกันเลิศมากเลยอ่ะ
เท่าที่รู้มาก็คือที่เพื่อนมึงบอกมีทั้งหมดสี่ร้านเจ้าของเดียวกันแล้วสามารถที่จะ
เดินวน
เดินวนได้เลย แต่เรายังไม่เคยเห็นบรรยากาศจริงไม่เคยเห็นสถานที่จริงเพราะฉะนั้น
เพื่อนกูควรมามาก
เพื่อนเด็กจุฬานะ
ไม่ให้เพื่อนกูที่เรียนมอที่ที่ที่ทำงานให้เจ้า
อ๋อ ตื่นเต้นไหม จากหัวใจ
มึงใจอ่ะตึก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 
<laughs> มึงอันนี้เข้าผับหรือว่า ไปลงเชือดเนี่ย
เย็นครับ เยเย่บารุเก้
เออแต่แต่อันนี้คือตื่นเต้นจริงนะทุกคนเพราะว่าเราแบบ เข้าครั้งแรกจริงๆอายุยี่สิบสอง
มึงเราห้ามให้เขารู้ว่าเราเข้าครั้งแรกเรา กูยี่สิบสามละ
จบจบมหาลัยแบบหมาดๆมาเลย ก็คือประเดิมเลยสีลมซอยสองเพราะว่ารอให้ตัวเองเรียนจบก่อนแล้วค่อยแบบว่าเออมาเที่ยวอะไรอย่างนี้ไง
เราห้ามให้เขารู้ว่าเรามาครั้งแรกเพราะฉะนั้นอ่ะ
เราต้องทำเป็น
เราต้อง act act as professional
<laughs>
เราต้องเดินแล้วก็พุ่งเข้าไปเลย
เดินแล้วก็อย่างเงี้ย Hi Hi เหรอ
ใช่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 
<laughs>
มันดูสเลอไปเลยวะ
อ่ะโอเค พร้อม ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
I uh pretty sure
อุ้ยเลขสวยเนี่ยแหละเวลา สวยของเรา
why you just like that ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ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  <laughs> เขาจะเปิดเพลงนี้ไหม
อุบาทออกนะพูดก่อน
<laughs>
เมื่อไหร่ที่เพลงนี้ขึ้นอ่ะเดินออก
แรงมาก เปลี่ยนร้าน
ไปพร้อมยัง
อ่ะโอเค พร้อมเนี่ยเราเดินตามพี่เขาคนเนี้ย
ไป
เนี่ยตามตามตามเสื้อเขียวเข้าไป
เริ่มเลย
โอ้ my god โอ้ทุกคน เหมือนอยู่โคเชล่า Someone like you Sometimes it love เซล่า มาไปแล้วบ้าง
ใช่ ผมโดนคนข้างๆอ่ะ ผมไม่รู้จะไปยังไงเลย
มีแบบเข้ามาขอกูเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยคิดว่ากูเป็นชาวต่าง
เออ
ต่างต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าอะไร Sleep with me เหรอ
เขาว่าอะไรวะ อะไรนะ What is What is your Instagram name แบบเนี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ก็เลิศนะก็เพิ่มยอดฟอร์ไปเลย
มึงดูไอ้เหี้ยตอนเข้าคือแบบแม่งคนเราเข้าตอนที่คนน้อยประมาณแบบ
ไอ้เหี้ยไม่
ยังไม่ถึงสิบคน
ไม่รู้สึกว่ามาสนุกนะดนตรีอะไรต่างๆอ่ะแต่ว่าแบบ เออต้องต้องระวังตัว
คน
นั่นไง
ระวังตัวเองตัวเท่าเท่าเท่าหน่อยอ่ะ
ใช่ ต้องระวังตัวเองแบบสูง
ไม่
ตอนกินกับเพื่อน
ไหนบอกสิว่าพี่นายทำไม
เพราะว่า
พี่นาย
พรุ่งนี้ต้อง
พี่นายโดน
พรุ่งนี้ไปทริปต่อ ไปต่างจังหวัด้
ไม่ได
ทำได้ทำได้แบบ
ไปเที่ยว
ผม ผมรู้ ที่น่าอาจจะ ไปบอกเรา
หนูหนูจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะลูก
อะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไปหาของ
ไป
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราพยายามจะไม่เมานะ
มันมันคือแสงสมหนึ่งขวดเลยนะ
เออใช่คือวันนี้พี่ก็รู้สึกว่าพี่กินอะไปเยอะเลยเพราะปกติพี่กินไปน้อยมากกินนิดเดียวพี่ก็เมาแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าถามว่าถ้าถามว่าสนุกไหมสนุกแต่ว่าเมา
โอเคเดี๋ยวคือในในผับเรามา recap ให้ทุกคนฟังเนาะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงก็คือแบบแต่ละเพลงมันจะมีความแบบ ดนตรีที่แบบสม่ำเสมอกันเนาะไม่ได้แบบว่าดนตรีแบบว่าโดดมาก
ดีผมผมผมรู้สึกว่าถ้ามันถ้าสำหรับมุมมองผู้ชายนะ มุมมองในในในแบบว่า ไม่แบบว่าเที่ยวอ่ะมันดี แบบเพลงสม่ำเสมอคือมึงแบบเต้นตั้งแต่แบบตีตีแบบว่า
ห้าทุ่ม
เอ่อ ห้าทุ่มยัน
เออ
ตีสองอ่ะได้
ไปเอาเก้าอี้มา
แต่ว่าแบบอันนี้ผมเป็นแบบนั่นแหละเข้าใจปะมันก็เลยแบบขัดนิดหน่อยแต่ว่ามันมัน
มึงกินอะไรวะ
เส้นเล็กเส้นเล็กไก่
ไม่ได้แบบ มันไม่ได้ตกใจแต่ว่าแบบโอเค
ใช่แล้วประเด็นคืออีนายจ้ะแกงน้องหนักมากคือน้องอ่ะไม่รู้ว่าจะพามาสีลมซึ่งเราตอนแรกเราก็ถามนายว่าเออน้องรู้ไหมว่าพามาสีลมอะไรเงี้ยนายก็บอกว่าน้องรู้ว่าเออพามาสีลมแต่น้องอ่ะไม่เคยมาซึ่งเราก็ไม่เคยมาไงเราก็ไม่คิดว่าน้องจะไม่รู้ถึงขั้นว่าแบบเออสีลมมันคือแบบเกย์เยอะนะอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่รู้จริงๆไม่
ต้องบอกเลยว่าคนที่กลัวว่าสีลมมันค่อนข้างจะอันอันตรายหรือมีลวนลามแม่งกูไม่โดนเลยเว้ย
ไม่แต่ แต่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 ยอมรับว่าสีลมอ่ะให้เกียรติ
ใช่เขาค่อนข้างจะให้ให้เกียรติแบบค่อนข้างสูงเลย
ใช่สีลมไม่ลวนลามนะ
จริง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 
ถ้าเราไม่แบบ ส่งซิกอะมึงเข้าใจปะ ถ้าแบบไม่คุยกัน
เราไม่เปิดเราถ้าเราไม่ไม่เปิดช่องว่าง
ใช่ถ้าเราไม่ให้โอกาสเขา
แต่ก็มีคนที่เดินแบบมาจับมืออะไรอย่างนี้แบบมีแต่ว่าไม่ได้ลวนลามกูอะไรอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่าที่นี่เขาค่อนข้างจะแบบคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนรอด
อืมกู
อีนาก็คือได้นอนตีห้านะ ตีห้าคืออาบน้ำเสร็จหกโมงก็นั่งเอ็มเอ็มอาร์ทีมาเลย
จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอะไม่ได้อร่อยนะแต่
เอา
แต่มันเขาเรียกว่ามาถูกที่ถูกเวลา เงียบปะ
หมายถึงว่าก็แบบหลังกินเหล้าเสร็จก็แบบหิวก็แบบมากิน
ใช่ถือว่า ถือว่าตอบโจทย์คือไม่ได้อร่อยสำหรับนี่แต่ว่ามาถูกที่ถูกเวลา
กินกินอยู่
กินเพื่ออยู่แล้วกันใช้คำว่ากินเพื่ออยู่
ใช่
ก็สามารถแบบ
แต่น้ำซุปหอมนะ
จริงเหรอ
จะอ้วกเลย
เห็นไหมคือกูเป็นคนที่แบบถ้ามึง ดื่มเหล้าแล้วเมาอ่ะคือห้ามเอาอะไรเข้าไปเลยเว้ยแม่งอ้วก
อ่า
อ้วกจริงๆแล้วมันจะทรมานมากกว่าเดิมเพราะว่าถ้ากูกินอ่ะแน่นอนถ้ามันไม่อร่อยกูปรุงพอปรุงปุ๊บมันเผ็ด
อ่า อ่า
เวลาอ้วกมันจะออกทางจมูกไอ้เหี้ยจมูกมันจะแสบจมูก
อืม
แต่
หรือว่าหรือว่าสี่ล้านสี่ล้านล้านเราเรามันดีวะ
ร้านตรงข้ามเราก็น่าน่าลองแต่ปิดเร็วนะ
ใช่จริงๆอะร้านตรงข้ามเราอะ เลิศ
เต็มตั้งแต่แรกเว้ยมึง มึงไอไอไอร้านตรงร้านตรงข้ามเราอ่ะเต็มตั้งแต่แรก
เอาสัตว์
แต่ไอร้านเราอ่ะ เป็นร้านแบบลองอ่ะลองให้ลองเลย
ใช่ ร้านเราคือปิดช้าสุด
เราก็
ในบรรดาสี่ร้าน
คนเข้าแบบคนเข้าเรื่อยๆตอนที่กูมาตัวโน้ตอ่ะ ไม่ถึงสิบคนนะมึงโต๊ะว่างอ่ะ กูตัวนั้นก็เลยได้ก็เลยได้โต๊ะตอนสามสามทุ่มกว่ากว่าสามทุ่มครึ่ง
ใช่ สามทุ่มครึ่ง
กูมาสองคนกูกูได้โต๊ะอ่ะ ใช่ แล้วก็มีเจเจ้าเจ้าถิ่น
<laughs>
ยืนเต้นตั้งแต่เปิดฟลอร์
จนงานโชว์จนหลังโชว์
เออ
ก็คือแบบสู้ชีวิตเวอร์
เออเปิดฟลอร์
ก็ก็คือว่าแบบ
กูรู้สึกว่ามาที่นี่อ่ะคุ้มแต่ต้องยอมรับว่าไอ
สงสารน้อง
ไอเหี้ยเก้งเยอะมาก
มึงจะใช้คำว่าเก่งเยอะมากเก่งทุกคน
มึง
เนี่ยชายแท้คนเดียว
เยอะ มึงเยอะแบบ ไอ้เหี้ยทางร้านอ่ะ
มันดูไม่ออกว่าคนไหนเป็นลุกอ่ะ
ไม่แต่เราอาจจะไม่รู้ได้แบบลุคเขาอาจจะเป็นรับแต่
เออ
ไม่เหมือน
เขาอาจจะเป็นลุค
ใช่ไหม
เหมือนเหมือนแบบผมอะตอนแรกคิดว่ารับแต่เขาอยากลุก
ก็ได้ เออใช่เราไม่รู้จริงๆเว้ย
ใช่ไหมเออเออเออว่าไม่ได้นะเพราะว่าขนาดคนที่เข้ามาคุยกับน้องอ่ะหน้าหวานมากนี่ตอนแรกก็เรียกก็เรียกเขาว่าแม่จนนางก็บอกว่าไม่ต้องเรียกแม่ก็ได้เรียกพี่ก็พอเพราะว่าพี่เป็นลูก
เออเขาเป็นลุค
อืม
มันไม่แบบว่าลุกแบบแมนแบบแมนสัสๆอ่ะ
ว่ามีนะมีแต่มันจะ
นี่ถ้ามีมีพี่โน้ตอะผมลอยตัวนะนะเพราะว่า
เอา
ผมเมาผมเมาจะตายห่าอยู่แล้ว
รอดอีนานอนหลับ
สี่ร้อยสำหรับเหล้าหนึ่งขวดอะ
เออไอ้เหี้ยแม่งคุ้มนะเว้ย
คุ้มนะ
เหล้าหนึ่งขวดได้มิกเซอร์ซึ่งเป็นหัวเชื้อผลไม้แล้วก็ได้โซดาแล้วก็ได้น้ำแข็ง
ไม่จริงๆสามารถแลกอย่างอื่นก็ได้ที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
เบียร์ได้เป็นอ่าม็อกเทลค็อกเทลเป็นน้ำธรรมดาเป็นน้ำผลไม้เฉยๆก็ได้
ได้ ได้ได้ครับ
แต่ว่าเราอะเลือกที่จะกินเป็นตัวนี้เพราะว่าได้หลายคนเขาก็กินกันเราก็แบบ
ใหม่ค่ะต้องยอมรับว่าเราใหม่แล้วเราค่อนข้างจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ใช่เราก็เลยแบบเอาโอเคงั้นกินตามเขาไปเลยละกัน
เราก็เดินไปถามเขาแล้วนะแต่เราก็กลัวเขาจะรำคาญเราเราก็เลยแบบ จำเป็นที่จะต้องแบบสั่งในสิ่งที่แบบเออเรารู้จริงๆเว้ย
เออ ซึ่งถามว่าได้ลองแล้วก็ซึ่งเราโอเคกับน้ำส้ม
ส้ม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 อร่อยมาก
เราลองไปทั้งหมดสามรสส้มแดงมะนาว
มะนาวเหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำเลยสัตว์
มะนาว มะนาวแย่มาก
มึงมะนาวแย่สุด
น้ำแดงนี่คิดว่าจะติดหวานกว่านี้แต่ก็ไม่ติดหวาน
กูว่า กูว่าน้ำแดง
ส้มอร่อยมาก
กูว่าน้ำแดงอร่อยแต่ค่อนข้างจะเข้มเหล้าแต่ถ้าเป็นตัวน้ำส้มอ่ะค่อนข้างจะ
ใช่
smooth กูว่าน้ำส้มมากินเรื่อยๆได้เว้ย
กินง่ายสำหรับคนที่กินแอลแอลกอฮอล์ได้อ่อนๆอย่างเราที่แบบเราไม่ค่อยกินแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วน้ำน้ำมะนาวอ่ะผมกินหมด
กูรู้สึกว่าน้ำมะนาวเหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำเลยไอ้สัตว์
ใช่ นี่น้องน้องน้องกินมะนาวจนหมดกูอ่ะป้อนจนหมดแก้วเลยเออหมดโหลเลย
จริงเหรอ กูชิมคำเดียวคือแบบ กูไม่กูไม่ไปต่อกับมะนาวนะ กูรู้สึกว่ามะนาวมันไม่ได้จริงๆ
แบบรู้สึกว่ามะนาวอ่ะจะจะถามว่าคนติดหวานอ่ะมันกินไม่ได้แต่ว่า
กินมัน
คนที่แบบเริ่มเมาแล้วอ่ะมันเริ่มได้เว้ย
คนตอนนี้เป็นเวลา
มึงตีสามสิบสามไอสัตว์
อุ้ย
แกงเวอร์หน้ากูยังได้อยู่ปะหน้ากูยังได้อยู่ หน้ากูยังไม่แบบสั่ง
ไม่แต่เขามีลูกแล้วเหรอ
ใช่เขาบอกเขาบอกพี่ตัวโน้ต
ใช่เขาบอกพี่ ซึ่งพี่ พี่ก็เชื่อแหละเออ
กูว่าก็ต้องเชื่อป่ะเขาดูมีวุฒิภาวะ
เขาดูโต
ไม่
ใช่เขาดูโต
ผมผมผมถามเขาว่าพี่เรียนปีไหนเขาบอกว่าพี่จบไปนานแล้ว
หนู
ปีไหนอะไรคนคนที่จีบกูอ่ะอายุสามสิบ
หนู เอา ปิดคลิปเลยไหม
เออไปอีกเลย
ปิดคลิปเลย โอเคเราทุกคนลากันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป first time at สีลมซอยสองของพวกเราสามคน นะคะ ก็
ถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกแต่ว่าแบบผมแค่ไม่ชิน
<laughs> ไม่ชินเหมือนกัน
มึงใหม่หมดเลยเนี่ยทั้งสามทั้งสามคนคือมาครั้งแรกหมดเลยเว้ย
ถ้าเทียบกับข้าวสารกูให้สีลม ชนะ ชนะ สีลมดี ดีมาก ดนตรีดี คนก็
ไม่
ไม่แต่แต่ถ้าเพื่อนจอยจอยอ่ะกูให้เข้ากูให้เข้าสารแต่ถ้าที่เนี่ยกูรู้สึกว่าที่เนี่ยคุ้มกว่า
ใช่ เอ้ย เออ ใช่ แต่กูเห็นด้วยนะเรื่อง เรื่อง เรื่องเพื่อนจอยอ่ะรู้สึกว่าข้าวสารอ่ะ
อ๋อเหรอ
คนจอยแบบจอยมาก เพราะว่าอย่างตอนกูไปข้าวสารสุดก็คือชะนีเต้นข้างกูสูด
ใช่ ใช่แต่ถ้าเป็น
เต้นสู้มาก
ที่แต่ถ้าเป็นที่เนี่ยแม่งกูรู้สึกว่าคุ้มเว้ย
ด้วยความที่เรามากันน้อย สามคนนี่ถือว่าน้อยนะ
ตอนตอนแรกนั่งนั่งสองคนอ่ะ
ก็เลยแบบ อาจจะแบบมีความแบบเงียบเหงาเฉาหมอยนิดนึงนะคะทุกคนก็ ถ้าใครอยากมาคนเดียวมาได้ก็คือจะมาเจอเหมือนอีกคนนั้นเลย
ว่าได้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 นะเว้ย
หรือจะมากับเพื่อนก็มาได้เหมือนกันนะคะ
เออ มาคนเดียวกูกูรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่แบบจะทรีตดี
ใช่
มาคนเดียว
ดนตรีก็ดีเพลงโลด
work
เพลงสากลล้วนๆ
ใช่
ไม่มีอีสานอินดี้
ไอ้เหี้ย
ไม่มีลูกทุ่ง ไม่มีหมอลำ
กูบอกว่าเลยนะถ้าเพลงอะไรขึ้นมานะ บอกเอเอ
อัวเอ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 เดินออกจากร้าน
ถ้าบอกเอเอขึ้นก็ออกจากร้านเลย
ไม่ขึ้น
เฮ้ยจริงๆแม่ง
ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
อินเตอร์หมดเลยเว้ย
ใช่ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้
โอเค
บ๊ายบาย เราสามคนลากันแล้ว
บ๊ายบายครับ
คลิปหน้าอาจจะมาโผล่ที่แบบสีลมอีกหรือเปล่า หรืออาจจะโผล่ที่ข้าวสารหรือเปล่า ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวขอไปทำงานเก็บเงินมาเที่ยวก่อนนะ
ไม่
บ๊ายบาย
แต่คือเมามากตอนนี้
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน